ความที่เออมีเวลาว่างแบบบางทีแบบแต่งตัวมากขึ้นหรือก็อันนี้ก็น่าจะนานสุดแล้วคือส่วนใหญ่มันก็จะแบบโอเคก็มีคนเข้ามาคุยอะไรอย่างงี้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเปิดรับผู้สมัคร
marie_broenner เลิกพิชญ์กาไชยแล้ว ถามตอนโสดไม่สวยหรือ ตอนนี้อยู่กับเพื่อนสาว ดูแลตัวเองมากขึ้น หลังจากเมื่อเดือนที่แล้ว นางเอกสาวมารี เบิร์นเนอร์ ออกมาตอบแบบไม่เคลียร์ว่าสรุปเลิกหรือไม่เลิกหนุ่มพิชญ์กาไชย โดยเจ้าตัวบอกแต่เพียงว่าตอนนี้สบายใจขึ้น ได้ใช้ชีวิตแบบแบ่ง part งานกับ part ส่วนตัวชัดเจนมากขึ้น รู้สึก healthy เลยขอเลือกที่จะดูแลตัวเองใน way นี้ดีกว่า พร้อมย้อนกลับถามนักข่าวว่าทำไมต้องจี้ถามว่าโสดหรือไม่โสด เรียกได้ว่าปล่อยให้เป็นข่าวลือต่อไป ล่าสุดมารี เบิร์นเนอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้ดูแลตัวเองมากขึ้น มีเวลามากขึ้น ปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามธรรมชาติ ตามจังหวะ ปกติเป็นคนไม่วิ่งหาความรัก ปล่อยไปตามจังหวะ ถ้าเจอใครที่ดี ถูกใจ ถูกเวลาก็ค่อยว่ากัน โสดครั้งนี้ก็ถือว่านานสุดแล้ว ตอนนี้ก็เปิดรับนะ ตามใจตัวเอง ไม่ปิดกั้น อยู่กับหมาแมว อยู่กับเพื่อนที่สนิทให้อยู่กับไทม์ไลน์ปัจจุบัน ไม่มีกฎเกณฑ์อะไร ไม่เข็ดกับความรัก มีคนบนโลกตั้งเยอะแยะให้รู้จัก ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าตา ไม่คิดว่ามีกำแพงสูงอะไรเลยตอนนี้โฟกัสเอาเรื่องธุรกิจ เพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า สิบ ปีแล้ว ควรที่จะทำอะไรที่มั่นคงบ้าง ส่วนตัวไม่ได้คิดว่าอาชีพหรือประวัติหรือกลุ่มคนกลุ่มเพื่อนไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์อะไร คิดว่าทุกคนสามารถที่จะประทับใจกันและกันได้ และเป็นคนที่ดีต่อกันและกันได้ ในปีนี้รอดูว่าจะมีความรักครั้งใหม่หรือไม่ ตอนนี้เฉยๆ มีความสุขดีฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มัน ก็อาจจะเป็นด้วยความที่เออมีเวลาว่างแบบบางทีแบบแต่งตัวมากขึ้นหรือคือปกติเป็นคนไม่เคยวิ่งเข้าหาวิ่งไขว่คว้าหาอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็น่าจะนานสุดแล้วคือส่วนใหญ่มันก็จะแบบโอเคก็มีคนเข้ามาคุยอะไรอย่างงี้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเปิดรับผู้สมัครเดิมคือเป็นคนแบบไม่ค่อยปิดใจอยู่แล้วแต่คือเป็นคนค่อนข้างตามใจแบบ ตามใจตัวเองตาม feeling ไม่ว่าถ้าคนจะเข็ดกับความรักมันก็น่าเสียดายเนาะมันมีคนบนโลกตั้งเยอะตั้งแยะให้เรารู้จักก็ยังไม่อะไรขนาดนั้น เฉยๆมีความสุขดี มีความสุขดี
สนุกดีเดือนห้า